มาลงที่ใหม่แล้วแก และนี่ก็คือที่สำรองของอีฉันเอง วันนี้ก็มาเล่นคนเดียวฉ่ำใครจะทำมา ความมั่นของเราอ่ะเล่นคนเดียวใครจะต้านได้ล่ะ ในขณะที่เรากำลังฟาร์มของแบบเพลินๆก็ได้ยินเสียงเท้าแกใครมันบังอาจมาหวานนั่นไงนางตัวต้นเรื่องไงยืนเก็บของฉ่ำขิดไปเลยสิคะ ของณจุดจุดนี้เป็นของฉันทั้งหมดค่ะ แล้วช็อตนี้คือฉันตกใจมากแกมันมีคนวิ่งสวนมานะ ก็เลยเอา เอ็ม พี สี่สิบ ไปกินเลยสิคะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าตรงเนี้ยใครคุม ฉันได้ที่เปิดคลังแสงมาแกแต่มันมีคนมั่นยิงไล่หลังมาไงเจอค่ะหล่อนขัดจังหวะความสุขของชีวิตก็ขิดไปเลยสิคะแล้วเห็นยิงแรงๆแบบนี้มันคือปืนฟาร์มาสนะแกคือปืนฟาร์มาสยิงแรงมากยอมรับ ฉันกะว่าจะมาเปิดคลังแสงอย่างมีความสุข แต่ว่าคนมั่นมันยังไม่หมดไงแกมันขัดชีวิตฉันเหลือเกิน หล่อนอยู่ไหนนางตัวต้นเรื่องออกมาเดี๋ยวนี้นะอ๋ออยู่นั่นเองเหรอแกก็ยิงไปก่อนแล้วขิดไปเลยสิคะหมดหรือยังไงนี่จะได้เข้าไปเก็บของสักทีขำมาก แกแล้วดูเหมือนข้างหน้าจะมีคนเรียก airdrop อยู่นะ ตัวแม่ตัวมัมอย่างเราก็วิ่งเข้าชาร์จไปเลยสิคะ หล่อนจะมาเรียก airdrop แบบนี้ไม่ได้ปะมานี่นางตัวต้นเรื่องเออ ยิงไปเลยสิคะแกแต่มันระยะไกลเกินไปนางตั้ง ice wall ทันนะ นางมีไหวพริบปฏิภาณเวอร์ไหวตัวทันเก่ง แล้วนางก็ตั้ง ice wall ปิดตัวเองพันยาไปแก เออ ฉันก็เลยวิ่งไปหามุมเล่นแก เออ ก็ยืนพันยาแข่งไปเลยสิคะ จึงๆ แล้วเขาก็พยายามจะเจาะ ice wall นะแก ฉันก็ใจเย็นดูซินางจะทำอะไร ก็ยืนซ่อมเกาะรอไปเลยสิคะจะออกมาไหมนางตัวต้นเรื่อง สุดท้ายนางก็ออกมาได้แล้วแก แต่ด้วยความที่เรามั่นกว่านะแล้วก็ยิงสวนกลับไปเลยสิคะ แล้วนางก็ยิงติดโซเนียฉันแกฉันก็เลยสวนนางล่วงไปนะ เอาจริง skill ตัวโซเนียแอบโกงอยู่นะ ตอนแรกก็วิ่งเข้าวงไปแล้วล่ะ แต่ว่าฉันรู้สึกตังหงิดใจก็เลยกลับมาดูที่เดิม ลางสังหรณ์ของฉันมันบอกว่า นั่นไงว่ามีคนมั่นไงแก คิดไปเลยสิคะ หล่อนจะมายืนมั่นเก็บของแบบนี้มันไม่ได้ พวกเธอแล้วเหมือนแถวนี้จะมีคนเหลืออยู่นะอ้ายฉันจะรอดไหมนั่นไงนางตัวต้นเรื่องวิ่งแล้วแก ทั้งข้างหลังทั้งข้างหน้าเลยเยอะไปหมดแล้วจะรอดไหมเนี่ย พันยาไปก่อนแล้วกันเนาะ จังหวะนี้ฉันสู้มากนะ นางวิ่งออกซ้ายมาฉันก็เลยยิงไปหนึ่งแมตช์แกแต่ดูเหมือนมันจะไม่โดนเลยอะเขาก็ปาดสวนกลับมาล้มไปเลยสิคะ ถึงจะมีชุบตัวเองแต่ก็ชุบไม่ทันอยู่ดี ถามว่าคนอย่างแมงมุมยอมหรอไม่ยอมค่ะฉันต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น ตานี้ก็คือเอาจริงแล้วแกมาลงที่เก่าที่แก่ที่ประจำ แต่รอบนี้มันเป็นวงฟ้าไม่มี เอ็ม โฟร์ แดงนะ พวกเธอฉันได้ยินเสียงคนอ่ะนั่นไงนั่นไงเชื่อไหมจากประสบการณ์บอกว่านางต้องวิ่งขึ้นมาแน่นอน แล้วก็จริงๆค่ะนางวิ่งขึ้นมาแล้วแกฉันก็สวนไปเลยสิคะวิ่งมาแบบนี้นะจากนั้นฉันก็มานั่งซุ่มดูคนมั่นแกเผื่อจะมีนั่นไงนั่นไงแกฉันเห็นแล้วคนมั่นก็เลยปาดไปเลยสิคะตอนแรกฉันก็งงอยู่นะยิงไปขนาดนั้นทำไมนางไม่ล้มมาอ๋อนางติดโซเนียล้มแล้วแก แต่ด้วยความที่เรารอบคอบไงแกเล่นคนเดียวมันจะมันล้มได้ยังไงมันต้องขิดเลยสินางมีชุบตัวเองไงแกก็เลยมาซ้ำให้มันแล้วแล้วแต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่จบนะ Game on Game on ฉันเหมือนจะได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่บนบ้านหลังเนี้ยแก ฉันก็วิ่งอยู่หาตั้งนานอ๋อเห็นละนางมั่นมาติดอยู่ตรงนี้นี่เองมาวิ่งอะไรอย่างนี้จ้ะหนู นางน่าจะหลุดหรือเปล่าวะเนี่ยจังหวะนี้ฉันก็ฟาร์มเสร็จแล้วแกกำลังจะวิ่งไปตรงที่มันมีที่ดีดแต่ด้วยความที่สายตาเราดีเกินไปแล้วก็เหลือบไปเห็นคนมั่นกำลังจะดีดก็ขิดไปเลยสิคะ ก็บอกไปแล้วว่าตานี้แม่ไม่ได้มาเล่นๆจากนั้นเราก็ทำการดีดมาบนโลโบนะแกมาดักคนมั่นอีกละลางสังหรณ์ฉันบอกว่าจะมีคนมั่นผ่านมาแถวนี้แล้วก็มีจริงๆค่ะมีคนขับรถมั่นมาแล้วแกแล้วนางก็ไปชนอะไรไม่รู้จอดลงมาน่าจะมาเก็บของฉันก็เลยยิงไปเลยสิคะได้ข่าวว่าตั้ง ice wall เก่งเหรอแม่มีปืนเจาะ ice wall จ้า นี่เนี่ยอย่าดื้อเลยอย่าดื้อกับฉันเลยแก ยอมจำนนซะโดยดีเถอะก็ล้มไปเลยสิคะต้องรีบซ้ำเอาคิวไปก่อนแกเดี๋ยวโดนรัดพวกนี้ไว้ใจไม่ได้รัดกันเก่งเหลือเกินก็เจาะไปเลยสิคะเออแกฉันกล้วยมากตอนนี้เหลือคนแค่ห้าคนเองอ่ะเหลือสี่ละเราดูเหมือนมันจะมีคนดักวงชั้นแกบ้านสองชั้นตรงนั้นน่ะเราต้องทำอะไรนางสักอย่างแล้วแกฉันก็เลยยิงไปเลยสิคะเออให้นางแบบไหวตัวไงพอนางเริ่มเขวแล้วก็วิ่งไปเลยสิคะเออเดี๋ยวเจอเลยหล่อนดักวงฉันหรอนางอยู่บนบ้านนะแกนางไม่ยอมลงมาในเมื่อหล่อนดักวงฉันหรองั้นถึงคราวฉันดักวงหล่อนบ้างออกมาสินางตัวดีนางตัวต้นเรื่องพร้อมแล้วจ้ะนั่นไงแล้วดูเหมือนว่านางจะกระโดดลงมาแล้วนะแล้วคือฉันหยิบปืนผิดฉ่ำเอา เอ็ม โฟร์ ไปปาดเขาระยะใกล้ขำมากโดนสวนฉ่ำแต่ดีนะมีโซเนียช่วยไว้ก่อนไม่งั้นขิดแล้วตอนนี้เหลือกันแค่สามคนแล้วแกกล้วยมากวงก็บีบมาเรื่อยๆแล้วฉันจะทำได้ไหมพวกเธอแล้วประเด็นคือมันมีคนอยู่ข้างในนั้นนะแกวิ่งมาแบบนี้ปาดฉ่ำไปเลยสิคะหล่อนจะเอายังไงโอ้ ไม่รอดแล้วค่ะตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาเก็บของจ้าเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้ก็คือฉันกรีดแล้วนะที่หนึ่งจะมาไหมพวกเธอแกแล้วดูเหมือนนางจะมาแล้วว่ะอ้ายช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะลนแล้วค่ะช่วยด้วยค่ะตั้งไอวอลไปก่อนหนึ่งแมตช์ปิดไปก่อนอ้า ฉันก็พยายามสวนนางไปแล้วแกแต่ว่าปืนฉันมันไม่ไหวอะมันสู้ลูกซองไม่ได้